สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ Yaa Oagui Styles มาทักทายกับทุกคนนะคะ คลิปนี้ยามาทักทายกับทุกคนด้วยคลิปของ กระรอกน้อยฝูซินของยานั่นเองนะ ก็ห่างหายจากการทำคลิปไปค่อนข้างจะเป็นเวลาหลายวันทีเดียวนะคะ แล้วก็ไม่ได้ค่อยได้อัปเดตเรื่องของ กระรอกฝูซินเลยนะ ก็ยาแบบช่วงนี้ยามีงานทำนะคะ ซึ่งเป็นงานที่ต้องใช้สถิติ มันอยู่กับหน้าจอเนาะ แล้วก็ต้องดูสถิติคำนวณนู่นนี่นั่นนะ แต่ว่ามันเป็นงานที่ได้เงินนะคะ แล้วก็มีความเสี่ยงอยู่พอประมาณ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องทุ่มเทเวลาของเรานะให้กับ เขานิดนึงนะคะ ก็เลยไม่มีเวลาแบ่งเวลามาทำคลิปเลยนะ แต่ว่ายาก็ยังรักในการทำ YouTube อยู่นะจ๊ะทุกคน วันนี้ก็เลยแบบ พอมีเวลาในช่วงเช้าเล็กน้อยนะ หลังจากลูกไปโรงเรียนแล้วยาก็เลยมาอัปเดตฝูซินนิดนึงนะ เพราะว่าคลิปของฝูซินเนี่ยก็ยังมี เพื่อนๆนะคะ เข้ามาชมแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ถามไถ่หรือว่าแนะนำแล้วก็พูดคุยกันอยู่ เรื่อยๆเลยนะ ยาก็เลยแบบเอ้ยมีกำลังใจในการทำนะ เพราะว่ายาเนี่ยก็ถ่ายคลิปของฝูซินไว้เป็น เรียกว่าอะไรอะทุกช่วงอายุที่ยาเลี้ยงอยู่เลยนะคะ ทุกคนค่อนข้างเยอะทีเดียวด้วยนะ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตกันนะคะ ตอนนี้นะคะฝูซินก็ทานอาหารได้มากขึ้นหลากหลายนะ คือยาเนี่ยโทรไปหาคุณหมอนะคะ ปรึกษาเรื่องฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าไว้นะ คลิปก่อนหน้านี้ที่ยาลงไว้ แล้วก็คุณหมอแนะนำว่าให้เราเนี่ย คือบำรุงอาหารให้กับน้องนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยยังเด็กเกินไปที่จะฉีดวัคซีนนั่นเองนะ ตอนนี้ก็บำรุงอาหารนะ ให้เขากินหลากหลาย และยาก็ยังป้อนนมแพะนะคะ ทุกวันนะคะ วันละ2มื้อนะ ซึ่งฝูซินเป็นกระรอกที่ไม่ค่อยชอบกินนมเท่าไหร่นะคะ คือแบบต้องลากเธอมาบังคับเธอมากินน่ะประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าก็กินผักผลไม้ได้มากขึ้น กินแอปเปิลนะคะ แล้วก็ยาเพิ่มด้วยพิทาชิโอเนาะ ถั่วเปลือกแข็ง แล้วก็ยังมีแบบหนอนชีสนะคะ ซึ่งเขากำลัง นิยมกันเลยนะ ให้ เลี้ยงใน sugar glider นะ ก็เอามาให้ฝูซินกินนะคะ แล้วก็มีแบบ
ถ่ายทุกคน
สั่งหนอนแว็กซ์มากินอะไรพวกนี้นะ คือเป็นบำรุงทางด้านโปรตีนนั่นเองนะคะ ส่วน ช่วงนี้เขาชอบกินถั่วฝักยาวนะคะ ก็แนะนำ
เสียงคอมาก
ถั่วฝักยาวนะ ก็ให้เอาไปล้างด่างทับทิม หรือว่าล้างเบกกิ้งโซดา หรือว่าแช่เกลือประมาณนึงก่อนนะ ล้างหลายๆน้ำ ถ้าเกิดไม่ใช่ถั่วที่ปลอดสารนะคะ
หมุนหัว
และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือในช่วงเช้านะคะ ยาก็ต้อง เอาฝูซินออกมา
แต่ก็พยายามจะถ่ายให้ได้
อาบแดดนะคะ ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือว่าครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะคะ
ไม่ใช่แบบคนแย่
แดดในยามเช้า เพราะว่าจะได้วิตามินดีเนาะ วิตามินดีเนี่ยก็จะช่วย ในการควบคุมระดับแคลเซียมในร่างกาย แล้วก็ทำให้กระดูกและฟันแข็งแรงเนาะ ไม่เป็นโรคกระดูกพรุนด้วย อันนี้ก็สำคัญนะคะ เพราะว่ากระรอกบางตัวเนี่ยถ้าไม่ได้ตากแดดเลยนะคะ เขาก็จะ แขนขาอ่อนแรงปวกเปียกนะ ไม่แข็งแรงนั่นเองนะ แล้วยาก็ยังมีแถมช่วงเย็นด้วยนะคะ ถ้าแบบ มันแดดไม่แรงเกินนะ ช่วงประมาณ5โมงยาก็เอาออกไปนะคะ มันอาจจะไม่ได้วิตามินแล้ว แต่ว่ามันจะได้สูดอากาศข้างนอกที่ไม่ใช่อากาศภายในบ้านเนาะ เพราะว่ายาเลี้ยงฝูซินในระบบปิดนะคะ ก็คืออยู่ในบ้านตลอดนะ แล้วก็พาออกไปบนดาดฟ้าบนสวนผักบ้าง ตาม โอกาสนะคะ เพราะว่าขึ้นไปแล้วเธอก็จะกลัวแบบตกใจอะไรประมาณนี้เนาะ ค่อนข้างจะขี้กลัวนะคะ ที่ยาโทรไปหาคุณหมอนะคะ ก็เป็นคุณหมอ exotic นะ คุณหมอ exotic เนี่ยก็เป็นคุณหมอที่รักษาสัตว์แปลกๆที่ไม่ใช่น้องหมาและน้องแมวอย่างเดียวนะคะ คือคุณหมอเนี่ยเขาก็จะมีสัตว์ exotic เนี่ยก็จะเป็นสัตว์แบบครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง สัตว์ปีกแปลกๆ ปลาแปลกๆ แล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ก็แบบงูกบ แมงมุม นกแก้ว ปลาปักเป้า กระต่าย แฮมสเตอร์ สุนัขจิ้งจอก แรคคูน sugar glider หรือแม้แต่กระรอกของเรานะคะ ก็เป็นสัตว์ exotic นั่นเองนะ แล้วก็ยังมีอีกหลายหลายประเภทนะคะ แต่ว่า ยาก็ปรึกษาเรื่องฉีดวัคซีนเนาะ ก็อย่างที่บอกอันนี้นะคะ เป็นกระเป๋า ที่ยาสั่งมาใหม่เลยล่าสุด เพราะว่ายาจะพาน้องฝูซินนะคะ นั่งกระเป๋านี้ไปหาคุณหมอนะคะ ในวันพรุ่งนี้เนาะ ตอนที่ยาสั่งกระเป๋ามาเนี่ยก็เป็นเย็นอีกวันหนึ่งมาถึงนะคะ ก็เอามาลองดูนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ พอลองแล้วก็คือแบบ กระเป๋ามันเล็กไปนิดนึงนะ แต่ว่าน้องยังตัวเล็กตัวเบาอยู่ก็ยังได้อยู่นะคะทุกคน แล้วก็ช่วงนี้ก็ ยามีสั่งสเปรย์ฆ่าเชื้อมานะคะ เพราะว่า ฝูซินเนี่ยยายังไม่ได้อาบน้ำให้เขานะคะ ก็คือแค่เช็ดตัว เอาผ้าชุบน้ำ ชุบครีมอาบน้ำหอมๆ แล้วก็มาเช็ดตัว แล้วก็เช็ดให้แห้ง แล้วก็เป่าให้แห้งนะคะ แล้วก็สเปรย์ด้วย สเปรย์ฆ่าเชื้อเปลือกมังคุดนะคะ ก็หอมๆดีนะคะ ทุกคน เพราะว่าหัวของฝูซินนะคะ เหมือนเป็นชนตุนะ ยาว่าแล้วเขาก็มีอาการคันขนนู่นนี่นั่นเนาะ ยาก็เลยฉีดสเปรย์ไปพลางๆก่อนนะคะ เดี๋ยวรอเขาโตอีกหน่อยยาก็ค่อยอาบน้ำให้กับเขานะคะ แต่ว่าไม่รู้จะอาบได้หรือเปล่านะ เพราะว่ายาศึกษาทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ในการเลี้ยงกระรอกนะคะ ก็จะแบบเจอกระรอกบางตัวเนี่ยก็ไม่สามารถอาบน้ำได้ เพราะว่า คือไม่ยอมไงซนดื้ออะไรแบบเนี้ย ซึ่งแบบยาก็มีความเสียวๆนะ เพราะว่าขนาดเขาเล็กอย่างนี้นะคะ เขายังไม่ให้ยาแบบเอามาจับมาก่อนมาหอมเลยนะ ก็คือแค่แบบสัมผัสจับเบาๆอะไรกับเขาได้นะ เหมือนเขาเป็นกระรอกที่ มีความ introvert นะคะ ก็คือโลกส่วนตัวสูงค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ เจ้าฝูซินน้อยนี่นะ น้องหนีความอ้วน ยาฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อไปได้ว่า2วันนะวัน2วันยารู้สึกว่า ขนนุ่มขึ้นมากๆแล้วก็อาการคันน้อยลงนะคะนี่ยาก็พามาหาหมอแล้วนะคะยาก็เลือกคลินิกรักษาแถวๆบ้านนะเพราะว่ายาไปส่อง Facebook แล้วก็ส่อง Google มาแล้วนะคะคลินิกนี้ก็ยาไม่ได้แบบเอ่ยชื่อให้ทุกคนทราบนะคะเพราะยาไม่แน่ใจว่าทางคลินิกเขาแบบยินยอมหรืออะไรหรือเปล่านะแต่ว่าก็ถ่ายรูปมาข้างนอกนะคะ ก็คุณหมอน่ารักใจดีนะคะแล้วที่นี่มีคุณหมอประมาณ3ท่านนะ 3-4 ท่านสามารถรักษา exotic ได้นะคะแล้วก็มีเวลาแบบสับเปลี่ยนกันได้ยาก็คิดว่าเป็นทางเลือกที่เหมาะสมนะเวลาถ้าแบบลูกเราป่วยหรืออะไรคุณหมออีกท่านนึงไม่มาก็ยังมีอีกท่านนึงที่แบบ แทนกันแล้วก็เหมือนกับเขามีปรึกษาหารือกันนะคะ นี่ก็เป็นอึของน้องนะคะที่คุณหมอเอาไปตรวจนะคะก็สรุปแล้วนะคะ ตรวจเจอนะ เชื้อปรสิตนะคะแล้วก็มีพยาธิคุณหมอก็เอาภาพกล้องส่องมาให้ยาดูนะคะก็เป็นตัวเล็กๆๆๆนะคะอยู่ใน ท้องของเขาในอึของเขาเนาะหมอก็ฉีด ไม่ได้ฉีดหมอก็ให้ยาถ่ายพยาธิมากินแล้วก็ป้อนที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ1รอบแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาหยอดยาอ๋อ <laughs> หยอดยาตรงขนท้ายทอยของฝูซินนะคะแล้วก็เพื่อฆ่าเชื้อปรสิตแล้วก็กลับมาเนี่ยภายในครึ่งชั่วโมงที่กลับมาจากร้านหมอนะคะก็ห้ามให้น้องทานอะไรเลยนะตอนที่กลับมาใหม่ๆยายก็ ให้ฝูซินอยู่แต่ในกรงนะคะแล้วก็เอาอาหารออกจะได้ไม่ต้องกินอะไรเลยนะหลังจากนั้นก็ปล่อยได้ตามปกติเพลิดเพลินของเธอไปนะคะแล้วก็นี่เป็นช่วงเย็นแล้วนะฝูซินก็ออกมาอาบแดดแบบนี้นะคะทุกคนยาก็จะแบบ ใช้แดดประมาณนี้นะประมาณแบบ5 โมงนะ หรือว่า4 โมงครึ่งอะไรแบบนี้ดูว่าไม่ร้อนมากนะคะเพราะว่า กระรอกก็ไม่ชอบอากาศร้อนนะคะเพราะว่าเขาจะแบบเหงื่อออกง่ายแล้วก็เป็น heat stroke ได้นะฝูซินเนี่ยวันๆก็อยู่กับห้องแอร์นะคะยาก็จะพยายามให้เขาเนี่ยได้สัมผัสกับ อากาศภายนอกบ้างนะคะเพราะว่ายาร้อนไงทุกคนเปิดแอร์ในช่วงกลางวันนะคะ แล้วก็ตอนไปรับลูกเนี่ยก็จะขังฝูซินไว้ในกรงนะตอนที่อยู่ก็จะอยู่กับเขาเพราะว่าปล่อยเขาออกมาเพราะว่าเขาเป็นสัตว์ฟันแท้นะแท้เฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้มันก็ต้องคอยเฝ้าดูนะคะทุกคน หลังจากหยอดยามาแล้วเนาะอาทิตย์ถัดไปก็ต้องไปหาหมออีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าต้องไป หยอดยาแล้วก็รับยาเพิ่มนะเพราะว่าปรสิตมันก็ไม่ได้หายไปง่ายๆนะทุกคนก็ต้องใช้เวลาในการฆ่าเชื้อแล้วก็ถ่ายพยาธิออกไปนะคะยาไปรักษาครั้งแรกก็เสียไป750 บาทนะคะซึ่งแบบ ยาก็ว่าราคา ยารับไหวนะเพราะว่ายาไปเช็คหลายโรงพยาบาลมันราคาสูงกว่านี้แล้วมันก็อยู่ไกลกว่านี้ไงทุกคนก็เอาตามที่ยาสะดวกแล้วกันนะบ๊ายบายนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ